กันนะทุกคน
ของเราไป
โลละ 130 ยัง
รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ
ไม่ต้องซื้อยังไม่ต้องซื้อ
สำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วยนะครับก็แวะกันเข้ามาดู
สิ่งที่เราจะไป
เรามีต้นเฉาก๊วย
ยายมอน
เพิ่นมาเว้าเล่นๆอยู่นี่ว่าของเพิ่นเด้
ป่ะพาทุกคนไปเดินตลาดนะทุกคน
มาก็ลองแวะมาชิม
วันนี้มีตลาดนัดเดี๋ยวเราจะพาเดินสักเล็กน้อยนะคะ
อร่อยถูกใจนะครับ สุขไปบ้านเอาไปแช่ไว้ในตู้
เงินเหรียญบ่มีเลยบ่เสียไปใช้บาทหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะพาเดินไปซื้อ นี่ลักษณะของตลาดนะคะนี่เดี๋ยวเราจะพาเดินไปซื้ออะไรรู้ไหมทุกคนมา
นะครับหรือไปฝากคนที่เรารักนะครับก็ลองแวะมาซื้อ
แอบดูทุเรียน
เงินเหรียญบ่มีเลยบ่เสียไปใช้บาทหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะพาเดินไปซื้อ ผลไม้นะทุกคนเดี๋ยวจะไปดูร้านผลไม้ก่อนนะ
เย็นนะครับ ก็คือท่านต้องไปแช่ไว้ ใต้ช่องฟรีซ
นี่ค่ะทุกคน
ใต้ช่องแช่แข็งนั่นเองนะครับ จะอยู่ได้นาน 7-10 วัน
<laughs> ไปค่ะทุกคน โอ้เดินพันทุเรียนกับหอมทุเรียน โอ้พ่อค้ากระใจดีมากนะคะเอาซี่อันจ้ะ โอ้ จ้า นี่ได้แล้วนะทุกคน ผลไม้นะทุกคนเดี๋ยวจะไปดูร้านผลไม้ก่อนนะ
เงินเหรียญบ่มีเลยบ่เสียไปใช้บาทหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะพาเดินไปซื้อ
เงินเหรียญบ่มีเลยบ่เสียไปใช้บาทหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะพาเดินไปซื้อโอ้พ่อค้ากระใจดีมากนะคะเอาซี่อันจ้ะ โอ้ ให้ดูทุเรียนนิดหน่อยนะคะทุกคน นี่ค่ะ เอาแน่จ้ะ ให้ดูทุเรียนนิดหน่อยนะคะทุกคน นี่ค่ะ เอาแน่จ้ะ ซื้อนะคะทุกคน
ให้ท่านได้ดูได้ชมกันด้วย
คืออะไรรู้ไหมเดี๋ยวข้ามทางก่อนค่ะ
บางคนสงสัยว่าเอ๊ะ เย็นนะครับ ก็คือท่านต้องไปแช่ไว้ ใต้ช่องฟรีซ
นี่ค่ะทุกคน
ใต้ช่องแช่แข็งนั่นเองนะครับ จะอยู่ได้นาน 7-10 วัน
<laughs> นี่จะเป็นร้านไส้กรอกนะคะ นี่เราได้แล้วไส้กรอกนะทุกคน ยายมอน
เพิ่นมาบอกเรียนอยู่นี่ว่าของเพิ่นนี่
มาแววมาแวว นี่ ร้านผลไม้ทุกคน
แต่งตัวน่ารักแต่ว่า
มีแต่ทำนี่มาค่ะ เขากลับมาซื้อนะคะร้านที่เราซื้อนะคะทุกคน เอาห้อนๆบอก
คนสวยเนาะ
ธรรมดาล่ะ เดี๋ยวไปเดินตลาดกันนะ เขากลับมาซื้อนะคะร้านที่เราซื้อนะคะทุกคน เอาห้อนๆบอก
คนสวยเนาะ
ธรรมดาล่ะ เดี๋ยวไปเดินตลาดกันนะ
เฉาก๊วยเนี่ย
ป้า เป็นไงบ้าง
ทำไมน่ารักจังใครทำให้
ลูกฉันเองแหละ
น่ารักค่ะ
จ้า นี่ได้แล้วนะทุกคน
ค่ะเงินเหรียญบ่มีเลยบ่เสียไปใช้บาทหนึง
เดี๋ยวเราจะพาเดินไปซื้อ ผลไม้นะทุกคนเดี๋ยวจะไปดูร้านผลไม้ก่อนนะ ให้ดูทุเรียนนิดหน่อยนะคะทุกคน นี่ค่ะ เอาเน่จ้ะ ยายมอน
เพิ่นมาบอกเรียนอยู่นี่ว่าของเพิ่นนี่ ที่จะทำด้วย
ขาย
แม่นกับทุเรียนกัน
ขายดีมาก
ไปไหนมื้อนี้บ่กัน
จ้า
งานพุทธ
นี่จะเป็นร้านไส้กรอกนะคะ นี่เราได้แล้วไส้กรอกนะทุกคน นี่ทุกคน ร้านไส้กรอก ให้ดูทุเรียนนิดหน่อยนะคะทุกคน นี่ค่ะ เอาแน่จ้ะ
เย็นนะครับ ก็คือท่านต้องไปแช่ไว้ ใต้ช่องฟรีซ
นี่ค่ะทุกคน
หรือใต้ช่องแช่แข็งนั่นเองนะครับ จะอยู่ได้นาน 7-10 วัน รสชาติ
พ่อเงินเหรียญบ่มีเลยบ่เสียไปใช้บาทหนึง
เดี๋ยวเราจะพาเดินไปซื้อ จ้า นี่ได้แล้วนะทุกคน นี่ลักษณะของตลาดนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปซื้ออะไรรู้ไหมทุกคนมา
เพื่อนฝูงนะครับหรือไปฝากคนที่เรารักนะครับก็ลองแวะมาซื้อ
แอบดูทุเรียนไหน
แม่นกับทุเรียนแค่นั้น
ขายดีมาก
ไปดีในมื้อนี้บ่ปานใด
เมื่อย จ้า
ทำงานพุทธ
ให้ดูทุเรียนนิดหน่อยนะคะทุกคน นี่ค่ะ เอาแน่จ้ะ
พ่อเงินเหรียญบ่มีเลยบ่เสียไปใช้บาทหนึง
เดี๋ยวเราจะพาเดินไปซื้อ
ที่จะทำด้วย
งามสวนสวย
ซื้อนะคะทุกคน
ให้ท่านได้ดูได้ชมกันด้วย
คืออะไรรู้ไหม เดี๋ยวข้ามทางก่อนค่ะ
บางคนสงสัยว่าเอ๊ะ
โอ้พ่อค้ากระใจดีมากนะคะ เอาซี่อันค่ะ มาแววมาแวว นี่ ร้านผลไม้ทุกคน
แต่งตัวน่ารักแต่ว่า
มีแต่ทำนี่มาค่ะ นี่จะเป็นร้านไส้กรอกนะคะ นี่เราได้แล้วไส้กรอกนะทุกคน ป่ะพาทุกคนไปเดินตลาดนะทุกคน
มาถ้าลองแวะมาชิม
วันนี้มีตลาดนัด
ด้วย
เดี๋ยวเราจะพาเดินสักเล็กน้อยนะคะ
อร่อยถูกใจนะครับ ซื้อกลับไปบ้านเอาไปแช่ไว้ในตู้เราของเราไป
กันนะทุกคน โลละ 130 ยัง
รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ
ไม่ต้องซื้อยังไม่ต้องซื้อ
สำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วยนะครับก็แวะกันเข้ามาดู
สิ่งที่เราจะ
เรามีต้นเฉาก๊วยเฉาก๊วยเนี่ย
ไป ปลา
อะไร
จ้า
เป็นไงบ้าง
ทำไมน่ารักจังใครทำให้
ลูกฉันเองแหละ
ก๊วยเป็นต้น
น่ารักค่ะ
ต้น
พ่อเงินเหรียญบ่มีเลยบ่เสียไปใช้บาทหนึง
เดี๋ยวเราจะพาเดินไปซื้อ
ที่จะทำด้วย
แมนกับทุเรียนกันนะ
ขายดีมาก
ไปดีในมือนี้ว่ากันเลย
เหนื่อย จ้า
ทำงานพุทธ
ป่ะพาทุกคนไปเดินตลาดนะทุกคน
มาถ้าลองแวะมาชิม
วันนี้มีตลาดนัดเดี๋ยวเราจะพาเดินสักเล็กน้อยนะคะ
ด้วย อร่อยถูกใจนะครับ ซื้อกลับไปบ้านเอาไปแช่ไว้ในตู้ อันนี้คือ